ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสายน้ำพองเขาสวนกวางนะครับ ที่เห็นไกลๆเป็นภูเขานะครับ ก็คือเขาสวนกวางนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกฎจราจรให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ ที่เห็นก็คือเป็นเส้นชะลอความเร็วนะครับ ให้เราลดความเร็วลง ป้ายต่อไปก็คือเป็นป้ายเตือนทางโค้งสีเหลืองนะครับ ส่วนป้ายนี้ก็คือให้ขับ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายนี้ป้ายเตือนโค้งซ้ายนะครับ ส่วนป้ายนี้ก็คือป้ายเตือนข้างหน้ามีสามแยกตัวทีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือห้ามแซงนะครับ ส่วนป้ายนี้ก็คือเป็นแนวทางโค้งนะครับ ป้ายเตือนแนวทางโค้ง ส่วนคานเหล็กตรงนี้นะครับ เป็นกาดเร็วป้องกันรถแหกโค้งตกถนนนะครับ ป้ายนี้ก็คือเป็นป้ายเตือนโค้งซ้ายรัศมีกว้างนะครับ ป้ายนี้เป็นป้ายเตือนโค้งขวารัศมีกว้างนะครับ อีกห้าร้อยเมตรถึงทางรถไฟนะครับ เป็นป้ายเตือน แล้วก็ป้ายสีเหลืองนี้เป็นเขตชุมชนให้ลดความเร็วลงนะครับ ป้ายนี้ห้ามขับเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ป้ายนี้ห้ามขับเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ป้ายนี้เตือนว่ามีทางรถไฟข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เตือนว่ามีทางรถไฟข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เตือนว่ามีทางรถไฟข้างหน้า ให้ขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับ เนี่ยครับ อีกร้อยเมตรระวังทางรถไฟนะครับ เสาสีส้มก็คือห้ามแซงก่อนจะถึงทางรถไฟนะครับ เนี่ยครับ เส้นชะลอความเร็ว ถึงแล้วครับทางรถไฟ ให้จอดหลังทางรถไฟประมาณ ห้า เมตรนะครับ ถ้ามีรถไฟมา ส่วนถ้าจะจอดรถนิ่งสนิทให้จอดที่ สิบห้า เมตรนะครับ ห่างจากทางรถไฟ ส่วนป้ายนี้เป็นป้ายบังคับให้หยุดรถจนกว่าไม่มีรถข้างหน้าและเห็นว่าปลอดภัยค่อยเลี้ยวซ้ายออกจากซอยนะครับ